วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เลสเตอร์ปะทะเชลซี ณ สนาม King Power Stadium เวลา สามนาฬิกาสิบห้านาที เชลซีต่อปปลบห้า ผลการพบกันของทั้งสอง ยี่สิบสอง เดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด เชลซีพ่ายกับเลสเตอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า เลสเตอร์เสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ สิบแปด กันยายน สองพันสิบเก้า เชลซีเสมอเลสเตอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ เลสเตอร์เสมอกับเชลซี สองสอง ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบ เลสเตอร์แพ้กับเชลซี ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ฟอร์ม หก นัดหลังสุดในลีก เลสเตอร์เกมเหย้า แข่ง สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ สี่ เสีย สี่ เกมเยือน แข่ง สาม ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ได้ ห้า เสีย สอง ส่วนเชลซี นัดเหย้า แข่ง สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ ห้า เสีย สี่ นัดเยือน แข่ง สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง ได้ สาม เสีย ห้า เบรนแดน ร็อดเจอร์ กุนซือของเลสเตอร์ซิตี้ดูจะมีการเช็คความฟิตอยู่ที่หัวหอกตัวหลักเจมี่วาร์ดี้ แต่ดูแล้วก็น่าจะลงสนามได้ตามปกติ สมทบกับรายอื่น อย่างเช่นผู้รักษาประตูแคสเปอร์ชไมเคิล กองหลังเวสลีย์โฟฟาน่ายืนเซนเตอร์คู่กับจอห์นนี่อีแวน รวมไปถึงเจมส์แมดดิสันจอมทัพหนุ่มที่ทำผลงานได้ดี ส่วนเชลซี แฟรงค์แลมพาร์ด เกมนี้ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบน โดยจะจัดชุดเก่งลงสนามครบครัน นายด่านมีเอดูอาร์แมนดี้ลงเฝ้าเสา เกมรับเคิร์สซูมายืนเซนเตอร์คู่กับเตียโกซิวา ส่วนแนวรุกตัวเก่ง ส่งฮาคิมซีเยก โอลิวิเยชิลู คริสเตียนพูริสิต ผนึกกำลังกันลงยิง เดือดแน่นอนกับคู่นี้ที่ยังอยู่กับทีมหัวตารางที่ขับเคี่ยวกันสนุก เลสเตอร์เจ้าบ้านผลงานโดยรวมยังดี ห้าเกมหลังชนะ สาม เสมอ สอง ทีมเองก็มี สามสิบห้า แต้ม หากชนะวันนี้จะขึ้นนำจ่าฝูง แม้จะแข่งบ้านกว่าชาวบ้านเขาอยู่ก็ตาม ซึ่งงานไม่ง่ายของทีมเยือนเอง และเป็นเชลซีที่ฟอร์มกำลังดีขึ้นมา สอง นัดหลังสุดชนะรวด ทั้งบอลลีกและ เอฟ เอ คัพ เกมนี้ราคาบอลทีมเยือนบุกต่อ ซึ่งมันออกได้ทุกหน้าแบบเห็นๆ งานนี้เลือกรองไว้ก่อนกับเลสเตอร์ ดูท่าทีพวกเขาเอาแน่ในรัง คงมีแบ่งแต้มกันไปเกมนี้ ผลที่คาดเสมอกัน ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ดาวเตะชาวไทยของเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม เผยถึงเป้าหมายและเรื่องราวการค้าแข่งของเขา ตั้งแต่การเล่นที่ฝรั่งเศสจนถึงปัจจุบัน ธนวัฒน์ก้าวมาเป็นหนึ่งในนักเตะของทีมจิ้งจอกชุดเล็ก Leicester City Academy ภายใต้การคุมทัพของสตีฟเบเกิลโฮล ธนวัฒน์เป็นนักฟุตบอลไทยแท้เพียงรายเดียวในเวลานี้ ที่ได้ลงสนามในระดับพรีเมียร์ลีกสองของอังกฤษ แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้เขาต้องพยายามอย่างหนักตั้งแต่วันแรกที่เขาเล่นฟุตบอล ผมเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุหกขวบ ผมเล่นฟุตบอลตั้งแต่อยู่ที่ประเทศไทยแล้ว พอย้ายมาที่ฝรั่งเศส คุณพ่อคุณแม่เลยพาผมเข้าไปสมัครเป็นนักเตะของสโมสรแถวๆบ้าน ที่ชื่อ อาร์ เอส Neunkirch หลังจากนั้นตัวแทนของนองซี่ก็ประทับใจในฟอร์มของผม เขาติดตามดูผมตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ จนกระทั่งผมได้เซ็นสัญญากับพวกเขาในอีก สาม ปีถัดมา และเล่นให้พวกเขานานถึง เจ็ด ฤดูกาล ผมมีโอกาสได้รับเลือกลงสนามให้กับทีมเยาวชนฝรั่งเศส และลงเล่นให้เขามาแล้ว สิบ ครั้ง คุณพ่อคุณแม่ของผมภูมิใจมาก เพราะการแข่งขันระดับชาตินั้นสูงกว่าระดับสโมสร และสร้างแรงจูงใจให้ผมอย่างมาก ธนวัฒน์ยังคงเดินหน้าตามฝันของตัวเองต่อไป จนกระทั่งปี สองพันสิบแปด เลสเตอร์ซิตี้ก็ติดต่อเข้ามา แต่ด้วยเงื่อนไขในสัญญากับนองซี่ทำให้ต้องรอหมดสัญญาที่ฝรั่งเศสเสียก่อน จึงเดินทางมาค้าแข้งต่อที่อังกฤษ สิ่งที่แตกต่างผมคิดว่าคือวัฒนธรรม แต่สิ่งที่ผมปรับมากขึ้นก็คือความฟิตและสรีระ เมื่อคุณอยู่ที่นี่ ผมต้องเข้ายิมตลอดทุกสัปดาห์ ซึ่งมันไม่เหมือนกับที่ฝรั่งเศสที่ต้องเข้ายิมเพียง หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น ผมประทับใจเพื่อนๆทุกคนในทีม เขาให้การต้อนรับผมดีมาก ทุกคนมีทักษะเฉพาะตัวและฝึกซ้อมอย่างหนัก การได้เล่นร่วมกับพวกเขาจะทำให้ผมพัฒนาฝีเท้าของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอน ความมุ่งมั่นของธนวัฒน์ทำให้เขามีโอกาสประเดิมสนามนัดแรกให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ในเกมพรีเมียร์ลีก สอง นัด ที่จะพบกับแบล็กเบิร์น ต่อด้วยเกม อี เอฟ แอล Trophy กับ Harrogate Town เอฟ ซี เกมนั้นเราแพ้แบล็กเบิร์นน่าเสียดายมาก มันเป็นเกมที่ยาก แต่ผมก็ภูมิใจ นั่นคือนัดแรกของผมในสีเสื้อเลสเตอร์ ส่วนเกมกับฮาโรเกต ผมได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองก่อนจบครึ่งแรก และรู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้น ผมยิงประตูให้กับทีมได้นะครับ แม้สุดท้ายทีมจะแพ้ไปก็ตาม แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ธนวัฒน์มีฝีเท้าที่โดดเด่น จนได้รับคำชมจากทีมสตาฟเลสเตอร์ซิตี้ และหลายครั้งที่ธนวัฒน์ได้รับการดันให้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ผมรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากกลุ่มนักเตะที่ให้กำลังใจผมแล้ว ทีมโค้ชก็เช่นกัน โคโลตูเล่พูดคุยกับผมอยู่ตลอด เพื่อให้ผมผ่อนคลาย เขาพูดภาษาอังกฤษคล่องอยู่แล้ว นั่นทำให้ผมสื่อสารกับเขาได้ง่ายมากขึ้น ผมได้คุยกับเจมส์เมดิสันอยู่ตลอดเช่นกัน เขาเป็นมิดฟิลด์ที่ผมชื่นชมอย่างมาก แต่ไอดอลที่แท้จริงของผมคืออันเดรส อิเนสตา ผมชอบการจับบอลและวิธีการอ่านเกมของเขา เขาคือแรงบันดาลใจที่สำคัญมากสำหรับผม เป้าหมายต่อไปของธนวัฒน์แน่นอนว่า คือการลงสนามให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม อย่างต่อเนื่อง และต่อยอดไปถึงการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ในที่สุด ผมจะลงเล่นให้ได้มากที่สุดสำหรับส่วนชุดใหญ่ ผมคิดว่าสักวันหนึ่ง ผมคงได้รับโอกาสนั้น อย่างไรก็ตามผมฝากแฟนบอลชาวไทย ช่วยกันเชียร์เลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่คอยติดตามและคอยให้กำลังใจผมมาตลอด เจมส์ แมดดิสัน มิดฟิลด์เลสเตอร์ซิตี้ยอมรับ นักบุญเซาท์แฮมป์ตันเป็นคู่ต่อสู้ที่เล่นด้วยยากมาก แม้เลสเตอร์จะเปิด King Power Stadium คว้า สาม แต้มเหนือทีมนักบุญไป สองศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ตาม แมดดิสันเป็นคนทำประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ให้กับทีมในช่วงครึ่งเวลาแรก ก่อนที่ฮาร์เวย์บาร์นจะเข้ามาช่วยทำประตู ย้ำชัยชนะ สองศูนย์ ให้ทีมได้เฮกันในช่วงทดเจ็บ มันเป็นสามคะแนนที่ยอดเยี่ยม พวกเราต้องเดินหน้าต่อไป ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเกมที่ดีเท่าไหร่ เพราะในครึ่งแรกเรายังทำได้ไม่ดีนัก เราเริ่มเกมกันได้ยากมาก เซาท์แฮมป์ตันวางแนวรับได้อย่างเหมาะสม เหนียวแน่น พวกเขาเล่นด้วยระบบ สี่ สี่ สอง มีปีกสองข้างแต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆ ปีกของพวกเขาไม่ได้ถ่างออกไปด้านข้างมากนัก มันจึงคล้ายกับระบบ สี่ สอง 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 มากกว่า เมื่อขยับปีกมาตรงกลาง จึงไม่ค่อยมีพื้นที่สำหรับเรา แต่ด้วยเหตุนี้ เกมจึงอึดอัดอย่างที่บอก ไม่ใช่ว่าเซาท์แฮมป์ตันจะบุกใส่เราขนาดนี้ แต่เราก็ต้องผ่าช่วงเวลาที่ยากลำบากในจุดนั้นผ่านไปให้ได้ด้วย ประตูขึ้นนำช่วยให้พวกเราเล่นได้ง่ายขึ้น มันเข้ามาในช่วงเวลาที่พอเหมาะ เพราะก่อนหน้านั้นเกมของเรามีปัญหาเล็กน้อย ยูริติละมองผ่านบอลให้ผมได้อย่างยอดเยี่ยม และผมก็จัดการจบสกอร์ได้ดี ประตูแรกเป็นการจุดประกายให้กับเรา ส่วนในครึ่งหลังผมคิดว่าพวกเราทำได้ดีมากขึ้น เราเก็บบอลจังหวะสอง ผมคิดว่าเราสมควรได้รับชัยชนะในเกมนัดนี้ ฮาเวียร์บาร์นปีกตะรุ่งเลสเตอร์ชื่นชมความสามารถ ความสร้างสรรค์ และความเยือกเย็นของทีมในครึ่งหลัง ในเกมที่เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป สองประตูต่อศูนย์ ฮาเวียร์บาร์นทำประตูปิดท้ายในช่วงทดเจ็บ จากลูกยิงของเจมส์เมดิสันในครึ่งแรก พร้อมกับพาทีมคว้า สาม แต้มที่ถิ่น King Power Stadium และรักษาสถานะการเป็นท็อปโฟร์เอาไว้ให้ได้ต่อไป ผมคิดว่ามันเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้มากที่สุดแล้ว เรายอมรับได้กับการได้สกอร์นำไปก่อน แม้เราจะไม่มีความสุขกับฟอร์มการเล่นในครึ่งแรกมากนักก็ตาม พวกเราคิดว่าเราเล่นกันด้วยสปีดเกมที่ช้าลงเล็กน้อย แต่ในครึ่งหลังเราทำได้ดีขึ้น คุมเกมได้มากขึ้น และแน่นอนพวกเรามีความสุขกับ สาม คะแนน กับประตูของแมดดิสัน บานมองว่าเป็นจังหวะที่สำคัญมากของเกม นั่นคือการเปลี่ยนเกม พวกเรารู้ว่าประตูแรกสำคัญในพรีเมียร์ลีก และเราก็รู้ว่าเราต้องทำให้คู่แข่งไม่มีความหวังในการกลับสู่เกม ผมรู้ว่าเขามีศักยภาพในการทำทีมสิ่งนั้น แล้วเราก็คุยกันมาตลอดก่อนต้นเกม เรารู้ว่าเราต้องสู้ เพราะเรารู้ว่าจังหวะนี้มันไม่ง่าย และเมื่อมาถึงพื้นที่สุดท้าย เขาต้องแสดงการสร้างสรรค์เกม และเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมในจังหวะนั้น ฮาวิบานกล่าวทิ้งท้าย ผลการจับสลากประกบคู่ศึกคอนติเนนทัลไทยลีกคัพรอบรองชนะเลิศ เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงจะต้องออกไปเยือนบริสตอลซิตี้ ทัพจิ้งจอกสาวเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในรายการฟุตบอลนี้ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์